อ๋องอ๋อง
ฮะฮะ
ดื่ม Nescafe Protect Pro Slim หรือยัง
โอ้ใช่เกือบลืมเนี่ยเพราะเราต้องดื่มก่อนทานอาหาร ยี่สิบ นาทีถูกไหม
อืมถูกต้องแล
โอ้ตาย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 ้ตายต้องรีบดื่มนะเพราะแม้ว่าวันนี้เนี่ยซานิจะพาเราไปทานอาหารหนักแค่ไหนนะครับเราก็ไม่กลัวเพราะเรามีตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะครับอย่าง
ว
Nescafe Protect Pro Slim นั่นเองบอกเลยนะครับว่าเขานี่มีส่วนผสมของสารสกัดจากถั่วขาวเนี่ยถึง สี่ร้อยสี่สิบห้า มิลลิกรัมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งจะช่วยบล็อกแป้งนะครับไม่ให้ไปเปลี่ยนเป็นน้ำตาลได้ถึง หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยยังช่วยยับยั้งการเกิดไขมันสะสมใหม่ด้วยนะร่างกายก็จะเอาไขมันเดิมเนี่ยไปเผาผลาญไงเราก็จะดูดีขึ้นหุ่นก็จะ
ค่ะ ใช่
slender ขึ้นอย่างนี้ไงและอีกสำคัญนะครับยังมีใยอาหารมากถึง
ค่ะ
สี่พัน มิลลิกรัมด้วยนะครับซึ่งช่วยในระบบขับถ่ายทำให้เราเนี่ยขับถ่ายดีขึ้นด้วย
ถูกต้องค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ เอกลักษณ์ของ Nescafe Protect Pro Slim นะคะ เขาผสมผสานความหอมกลมกล่อมของเมล็ดกาแฟคั่วบดนะคะและเมล็ดกาแฟสดที่ไม่ผ่านการคั่วบดค่ะ
จ้ะ
ทำให้มีสารต้านอนุมูลอิสระมากกว่าชาเขียวถึง สาม เท่าเลยทีเดียว
ไม่ว่า happy
ถูกก็จะช่วยในเรื่องของการชะลอริ้วรอย
อืมชะลอการแก่ก่อนวัยด้วยใช่แล้วนะครับ
ประมาณนี้ ดื่มดีกว่า คุณประโยชน์ดีขนาดนี้ดื่มดีกว่า Nescafe Protect Pro Slim ต้องชนหน่อย
ชน ครับชนครับ
นี่ ดื่มเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปหาซานิกันเนาะ
แล้วเอา Nescafe Protect Pro Slim ไปฝากซานิด้วย
โอเค โอเค
happy ลืม
ได้ข่าวว่างานนี้นางพาไปกินอาหารมื้อใหญ่เลย
พูดเลยว่าเราบอกป้องกันไว้แล้วเราก็ไม่กลัวไง
โอเค พร้อมแล้ว ไปเลยดีกว่า
happy